สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Kaitai Puzzle อีกครั้งนะครับ วันนี้มาในตัวของน้อง lobster นั่นเองนะ ก็คือน้องกุ้ง lobster นั่นเองครับ มี 32 ชิ้นนะ แล้วก็ จุดโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือการหักตัวออกมาได้นะครับ เหมือนกับกินกุ้งจริงเลยนะ ที่มีเลมอนให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า ตัวของน้องเขาเป็นอย่างไรนะครับผม มา เราก็แกะกล่องกันดีกว่าครับ จุดแกะอยู่ไหนวะ หาก่อน อ่ะ ตรงนี้ข้างบนแกะได้เลยไหมติดกาว โอเคครับ ปึ๊บ ผมขออนุญาตใช้คัตเตอร์ตัดแป๊บนึงนะ โอเคนะครับ มา อุ้ยมีเลมอนโดดเด่นออกมาเลยครับ ของก็มีเท่านี้นะ ตรงนี้นะครับสาม part ใหญ่ๆ ตัวนี้ก็เป็นจานนะครับผมที่มี แนะนำวิธีการกินจุ้งด้วยนะครับผมนี่มีตัวของหัวกุ้งมันกุ้งด้วยนะ เห็นแล้วหิวเลยนะครับ โอเค มาแกะ part กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวของก้ามนะครับ นี้ก็จะเป็นหัวกุ้งนะ มีหัวกุ้งเล็กๆ แล้วก็มีส่วนที่อาจจะเสียหายง่ายมั้งเขาก็เลยแยกออกมา เขาก็เลยมีตัวนี้กันให้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนนี้ ส่วนตัวมันนะครับผม โอ้โห มี4ฮะ ไม่ใช่3ปึ๊บ กินมาก็เยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะตัดต่อได้ถูกป่ะนะ มาดูกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือชิ้นส่วน ภายในตัวของน้องฮะ ผมขอแยกต่างหากไว้ก่อน โอเค มา ก็มาเริ่มต่อกันดีกว่าครับ อ๋อ มีอย่างนี้ให้มาด้วย แสดงว่าเป็น part ที่ต้องแกะออกใช่ไหม แกะออกจากไอตัวติ่งมันไม่งั้นมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ โอเค เรามาต่อกันดีกว่าครับ ก็ บอกตรงๆว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงเหมือนกันนะ คือดูชิ้นส่วนแล้วเนี่ย อันนี้เลมอนวางไว้ก่อน ดูแล้วต่อยากเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยกล้ามขยับไปด้วย ฮะ ถอดได้ไหม ถอดได้ครับตรงนี้นะครับ โอเค ก็ต้องใส่เนื้อปูเข้าไปใช่ไหม เอ้ย เนื้อกุ้ง แล้วก็ปิด นะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรง่ายๆมั้ง เราเอาส่วนที่เราเข้าใจได้ก่อนดีกว่าเนาะ นี่ นะครับ แล้วอีกขาหนึ่งอะ อ๋อ อีกขาหนึ่งไม่มีเนื้อเหรอ อ๋อมีดิ นี่ไง โอ้ย เนื้อนิดเดียวเอง อือฮึ โอเคครับ กล้ามเล็กกับกล้ามใหญ่นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อต่อต่อกับกุ้งอีกทีนึงป่ะ ผมไม่รู้ต่อข้อต่อถูกหรือผิดเนี่ย โหไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องเป็นตัวนี้ ชิ้นนี้แน่ อย่างนี้ อ้าว ไม่เข้า อันนี้เข้ายากอ่ะ อันนี้ถูกแล้วดิ ผมรู้สึกอันนี้มันเข้ายากอ่ะ อันนี้ถูกแล้วมั้ง เขาน่าจะออกแบบมาให้มันเข้าพอดีนะ เนี่ยเห็นไหม เข้าง่ายเลย แสดงว่าอันนี้ถูกแล้วนะครับ อ่ะ ได้ตัวของนี่แล้วละ ต่อไปก็จะเป็นตัวกุ้งนะครับ ตัวกุ้งนะ เราขอดูเนื้อกุ้งก่อนนี่ ตรงนี้นะครับ มี อวัยวะนะครับ 2 ชิ้นเหรอ อ๋อมีเนื้อกุ้งเลยนี่ไง นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน ต้องใส่ชิ้นไหนก่อนล่ะ รูปทรงแบบนี้ นี่คือตรงนี้ นี่ texture นี่ก็จะแบบเป็นดูแบบเป็นเนื้อกุ้งเหมือนกันนะครับ ก็ดูน่ารักดี อันนี้ก็ต้องเป็นมุมนี้ โอเค แล้วเราก็จะได้ ตัวต่อกับอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่ดิ เดี๋ยวกันนะ ผมขอต่อก่อน ตัวนี้มันไม่มีประกบแฮะ มันต้องใช้นี้ประกบแทน โอ้ โอ้ อย่างนี้แหละ ถูกแล้วล่ะ อุ้ย หลุด ต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนนี้ป่ะ นี่ ไม่ใช่ อันนี้เหรอ ดูไม่น่าใช่สักชิ้นเลย อันนี้ใช่มั้ง อย่างนี้ป่ะ แล้วก็ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อันนี้ก็อย่าง อันนี้ล่ะ ผมว่ามันแปลกๆ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอคิดก่อน แต่ตำแหน่งมันเหมือนจะใช่เลยอะ แบบเนี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นลองปิดตัวกุ้งก่อนดีกว่า ชิ้นนี้ได้อยู่ตรงนี้ ชิ้นนี้ก็อยู่ตรงนี้สิ นี่ อย่างนี้ก่อน ผมว่าต้องเป็นไอตัวไข่เนี่ย ติดตรงนี้แหละ แต่มันเหมือนใส่ไม่ได้วะ ไม่ใช่เหรอ เราก็กินกุ้งมาบ่อยทำไมล่ะ เอ๊ะผิดตรงไหนวะเดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะถูกแล้วเดี๋ยวผมใส่ขาให้เสร็จดีกว่า เพราะตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นการแบบไอ้ที่เราแบบหักกุ้งอะครับหักตัวกุ้งมาครึ่งหัวแล้วก็มีไอ้นี่ออกมา ฟีลลิ่งมันน่าจะเป็นแบบนั้น ตรงนี้เป็นหาง หางกุ้งไม่มีเนื้อนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วเราก็พอมีเนื้อนิดหน่อยโอ๊ยหลุด ครับอันนี้น่าจะส่วนหัว ส่วนที่ต่อไปข้างหน้าสุดเพื่อต่อหัวกุ้งเนี่ย ลูกตากุ้งกินได้ปะ <laughs> มีใครกินลูกตากุ้งกันไหมผมว่าไม่กินกันนะ เดี๋ยวนะแล้วไอ้ตัวนี้มันต้องแกะออกจากฐานแล้วแต่ผมเดี๋ยวผมยังไม่กล้าแป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อน เอ๊ะตัวนี้มันใส่อย่างนี้ไม่ใช่หรอ หรือมันไม่ใช่วะ เฮ้ยอันนี้มันฐานลงพอดีเลยอะ อ้าวเดี๋ยวนะเอ๊ะ อันนี้มันลงชิ้นนี้พอดีเลยแบบสวยๆเลย แต่มันเขียนอ่านแล้วมันดูเหมือน แต่มันใช่แน่นอนครับผมรู้สึกได้ว่ามันใช่ อันนี้ก็ต้องอยู่ข้างล่างเป็นเนื้อกุ้งนี่หรอ ผมว่ามันใช่อ่ะเนี่ยตำแหน่งมันดูใช่เลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นนี้ เนี่ยใช่แน่ๆครับผมว่าไม่ผิด ไอ้สองชิ้นนี้อยู่ไหนอะ ไม่รู้เดี๋ยวว่ากันอีกที แล้วตัวนี้ก็จะเสียบตรงนี้ กุ้งมันจะบิดตัวอย่างนี้เหรอ พี่มันมีชิ้นนี้อีกชิ้นว่าอ๋อไม่ใช่ กุ้งมันจะบิดแบบนี้เหรอ ผมเข้าใจถูกแล้วใช่ไหมและอันเนี้ย เหรอ ไม่รู้ใส่ไปก่อน ผมว่ามันไม่เข้าไม่ได้แต่ก็มันรู้สึกว่าใช่อ่ะ ผมว่ามีความที่จะถูกสูงมากครับแต่เอ๊ะใช่ไหมนะ เนี่ยความสนุกของเกมนี้ตรงนี้แหละครับมันเป็น puzzle ตรงนี้แหละ เนาะมันก็จะสนุกกันตรงที่เดี๋ยวขอประกบก่อนนะทดสอบการประกบก่อน มันต้องประกบแบบนี้ ประกบแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ ฮะ ขากุ้งมันต้องไปอยู่ตรงไหนวะ อยู่ใต้ตัวนี้ตอนนี้อันนี้มันเป็นฐาน ถูกไหมไอ้อันนี้เป็นฐานแบบนี้ ว่าใต้นี่อันนี้อยู่ใต้อีกทีหนึ่งอันนี้มันรูนี่มันรูอะไรรูขากุ้งเลย มันคือรูขากุ้งแหละผมว่าแล้วก็เป็นการติดริมเนี่ย นี่ไงเจอริมแล้วนี่ นี่แล้วก็ขากุ้งแบบนี้ อือฮึ โอเค งั้นแสดงว่าเดี๋ยวนะ ขากุ้งแบบนี้ ตัวก็ต้องเป็นแบบนี้ อ่ะ นี่คือแบบนี้ นี่คือภาพกุ้งที่ควรจะเป็นครับ แต่ว่าตรงเนี้ย มันก็คือเสียบแบบนี้ หรือเสียบข้างล่าง เสียบข้างล่าง เอาขาก่อน ใส่นี่ก่อน อ่ะ ไม่เป็นไร ทำส่วนที่เราเข้าใจได้ก่อนก็ได้ครับ ยึดหลัก ผมยึดหลักเสมอว่าอันไหนทำไม่ได้เอาออกไปก่อน <laughs> ทำไม่ได้ค่อยคิดทีหลังนะ มีรูปนี้ แม่งแม่งว่ะ อ๋อ โอเค ไม่แม่งแล้ว ใส่ขากุ้ง ใส่ โอ้ มันเบียดเลยอะ คือเหมือนกับว่ามันฟิกมากเลยครับ ว่ามันเบียดมากเลยว่า ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่แบบติดมากๆนะ นี่คือฐานกุ้งมา หัวก็ต้องมาเสียบตรงนี้สิ แล้วมันเสียบยังไงวะ หรือหัวอยู่ข้างบน ผมว่าอาจจะไม่จะเป็นแบบนั้นนะ ทำไมไม่เรากลับมาทำตรงนี้ต่อดีกว่า คือมันต้องมีวิธีการใส่ตัวของ เนื้อกุ้งตรงนี้ลงไปให้ได้ครับ เรามาเคลียร์ให้ได้ก่อน ผมว่าอย่างเงี้ยถูกแล้ว แต่ชิ้นนี้อาจจะไม่ถูก ชิ้นนี้อาจจะเป็นชิ้นนี้ก็ได้ เพราะมันรู้สึกว่ามันหนา ก็ไม่ใช่ว่าวะ ดูชิ้นมันทะลุออกมา อันนี้แหละ นี่เนาะ อย่างนี้เนาะ ประคอง แล้วพอแล้ว ไอ้เนื้อกุ้ง ไอ้พวกนี้มันวางตรงไหนอะ ไม่ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น ชิ้นมันเหลือเหรอ ไม่น่าเหลือนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมลองต่อไปก่อน เดี๋ยวรู้เอง ไอ้3ชิ้นเนี้ยมันเหมือนเป็นชิ้นเบิ้ลเลยอะ ที่วางอีกชั้นหนึ่งอะเนี่ย เออว่ะ หรือมันวางอีกชั้นหนึ่งวะ อย่างนี้เหรอ แหม่งๆอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวว่าที อ่ะผมตอบแบบไม่มีชิ้นก่อนดีกว่า ผมให้ความเข้าใจก่อน ข้างล่างมีฐานนะ อ๋อ โอเค มันต้องรวมล่างฐานก่อนเดี๋ยวสินะ อ๋อ ไอ้หนวดตรงนี้ก็คือหนวดข้างหน้านี่เอง เข้าใจแล้ว นี่ เสียบตรงนี้ แล้วก็ต่อกับตัวหน้า โอเค เข้าใจแล้ว นี่คือส่วนที่เป็นเนื้อมัน เนื้อมันต้องวาง2ชั้น ก็คือ ตะกี้ผมก็ทำถูกแล้วล่ะ แต่ว่าตำแหน่งอาจจะผิดหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องวางเนื้อ2ชั้นให้ได้ครับ มันไม่ใช่เนื้อชั้นเดียวอ่ะ มันเหมือนแบบเราต้องวางเนื้อให้ได้2ชั้นนะ ตรงเนี้ยนะ ผมขอเร่งก่อน นี่ไง ผมเห็นแล้ว นี่ มันต้องวางแบบ เหมือนมันบังคับให้เราวาง2ชิ้นน่ะ ลงไปอ่ะ คือชิ้นแรกอ่ะ ใส่เข้าไปข้างใน ชิ้นที่2อ่ะ ก็ใส่มาข้างนอกอีกทีนึง แต่มันน่าจะตำแหน่งผิด เดี๋ยวนะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นอย่างนี้ อ่ะ ก็คืออย่างนี้วางอย่างนี้เลย ผมว่ามันไม่ได้ล็อกอะไร วางแบบตรงๆไปเลยครับ แต่มันไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวนะ มัน ตำแหน่งมันล็อกไม่อยู่ เดี๋ยว เอ้า อะไรวะ ตรงนี้อยู่นะ แต่พอเอาไปนี่ไปใส่แล้วไม่อยู่เฉยเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ ต้องใช้อันนี้ ใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ย ตรงเนี้ย เอาผมใส่ทีหลังก็ได้ มันน่าจะใส่ยากพอสมควร มันไม่ได้ลงล็อกและล็อกพอดีแบบสวยๆไง อันเนี้ย แล้วก็รีบล็อกตรงนี้ก่อน อ้าว หลุดอีก เดี๋ยว กลายเป็นว่าใส่ขาแล้วยุ่งยากกว่าเดิม เอาแกะเอาก่อน ไว้ที่หลังไปเลย สุดท้ายก็ต้องไว้ที่หลัง เพราะว่าเอาไม่เข้า กลายเป็นชิ้นนี้ทำให้มันติดอ่ะ เดี๋ยวนะ ก็ ผิดตรงไหนวะ หรือว่าใส่แค่อันนี้เหรอ น่าจะอย่างนี้มั้ง คือตะเกียบใส่แล้วมันติด มันทำให้เราไอ้นี่มันหลุดออกมา แสดงว่าชิ้นนี้วางแค่นี้ แล้วก็วางงี้เลย เป็นกุ้งแท้จริงแสนลำบาก โอเค เสร็จสักที มันยากเหลือเกินนะ ตรงเนี้ยนะ ผิดฝั่ง ถูกแล้ว เกิดเป็นกุ้งแท้จริงแสนลำบากครับ กว่าจะได้กุ้งอร่อยๆอย่างนี้นะ โอ้ คุณต่อยากขนาดนี้นะครับ จะไปกินกุ้งให้หนำใจเลย แก้ โอ๊ย หลุด โอ๊ย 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 พูดไม่ได้เลย พูดปุ๊บ ยากเลยไหม เนื้อหลุด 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 เดี๋ยว เขาออกแบบมาให้มันหักง่ายอ่ะ ก็อาจจะเพราะว่ากุ้งมันก็บิดง่ายด้วยมั้ง มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้มั้ง เดี๋ยวก่อนให้ผมโชว์สวยๆก่อนเลย อย่าเพิ่ง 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 โอเค อ่ะ ได้แล้ว กว่าจะได้ไอ้กุ้งมา คราวนี้ก็เหลือหนวดแล้วครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะต้องแกะออก นะ ผมขออนุญาตใช้บิดออกแล้วกันนะครับ โอเค ถูกปะวะ ทำไมอันนี้มันไม่มีฐานออกมาวะ ผมกินเนื้อฐานไปปะเนี่ย ถูกแล้วมั้ง ใส่หนวดกุ้งมัน โอ้โห หลบแขนหน่อยสิ ถูกแล้วมันออกแบบมาให้มีรูไม่เท่ากัน อ่ะ สองหนวด ไอ้หนวดกุ้งตรงนี้มันอยู่ไหน อันไหนมันซ้าย อันไหนมันขวาวะ เดี๋ยวลองเสียบดูก็รู้ครับว่าเข้าไหม เขาทำรูไม่เท่ากันด้วยนะ น่าจะอันนี้มั้ง ผมขอดูจากรูปก่อน ดูไม่ออก ไหนดูสิ ดูไม่ออกเหมือนเดิม <laughs> ดูยากโว้ย เอาหลุดซะงั้น เอาหนวดหลุด หนวดหลุด หนวดหลุด ผมมันต้องหมุนไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเข้าล็อกอะ แล้วก็อันนั้นแหละด้านนั้นน่ะถูกอะไรเงี้ย เนี่ยอันนี้มันก็เหมือนกันเนี่ยหมุนไปจนกว่าจะเจอ อันนี้ก็ต้องหมุนเหมือนกันนะ เข้าไหม ไม่เข้าก็ต้องอันนี้แหละ อ่ะ รูนี้แหละ อันนี้ก็ต้องอีกรูนี้ เป็นไงล่ะ ตัวหลังๆยากมากเลยครับ มันยากตรง พอมันเบิ้ลแล้วมันรูมันไม่พอดีกัน คือเข้าใจแล้วมันเป็น puzzle มันต้องมีรูคำตอบรูเดียวไง แต่พออย่างนี้ปุ๊บมันยากแล้ว เพราะว่า มันดันไม่พอดีอะสิ หมายถึงว่า อ่ะ เอาได้เฉย ได้แค่นี้แหละ ผมว่าเท่านี้แหละ ถูกแล้วล่ะ ไม่ต้องดีกว่านี้หรอก โอเค เสร็จแล้ว โอ้ ยากเหลือเกิน น้องกุ้งครับผม อ่ะ ใส่จานซะหน่อย ดูจากรูปซิทำยังไงนะครับ แกะปูได้นะครับ แกะเนื้อได้นะครับ ผมคอมพีทวางเป็นกุ้งไม่ นี่ กุ้งวางปึ๊บ ใส่ เลมอนซะหน่อย อ่ะ เชิญกินครับ ล็อบสเตอร์ ล็อบสเตอร์ กว่าจะได้ lobster มารู้ไหมมันยากแค่ไหนนะครับ โอเค จุดขายของมันก็คือการหักนะครับผม เหมือนสมจริงอะกึกนี่ นี่คือการแบบเห็นแล้วก็เห็นเนี่ยเห็นไหมเห็นไอตัวของ ไขมันนะครับผม หรือว่าตัวหัวกุ้งที่มันอร่อยอร่อยนะครับ ตัวนั้นแหละนะครับ โอ้ หนวดกุ้งถอดออกไป นะครับผม ก็คือเป็นกิมมิคที่เขาใช้วิธีการแบบ ทำให้มันแบบเหมือนหักหัวออกมาได้ มันก็เลยดูไม่แน่น อันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆตรงนี้นะ เป็นไอเดียที่ดีนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยการต่อ puzzle ที่ค่อนข้างยากตรงนี้นิดนึง เพราะมันก็หลุดง่ายไง แต่ก็เท่ดีครับ เพราะว่าตัวกุ้งวางเฉยๆก็ไม่มีอะไร แต่พอแบบหัก กึ๊ก เนี่ยแหละ ส่วนที่เราจะกินกันบ่อยๆนะครับผม แล้วก็ เอาไปจุ่มตัวของซีฟู้ดใช่ไหมโอ้โหแซ่บเลย อ่ะโอเค นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปนี้นะผมว่าก็พอหอมปากหอมคอแล้วอ้าวเนื้อหลุดอ๋อ เนื้อหลุดหมดเลย <laughs> ต้องมาใส่ใหม่นะครับ ถ้าใส่แบบนี้ได้ไหม ก็ใส่ได้นี่หว่า อาจจะใส่อย่างนี้สะดวกกว่าเนี่ยเห็นมาเสร็จแล้ว ใส่เนื้อใส่ไอตัวฐานทางซ้ายแบบนี้ดีกว่าผมว่าน่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องมากกว่าตะกี้ที่เราฝืนใส่แบบตะกี้นะ เพราะว่ามันยากมากเลย โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะ รีวิวอะไรน่าจะตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ ป๊อก ว้าวว้าว